วันที่ 13 มกราคม 2565 เรายังอยู่ที่ปางมะผ้าอยู่ อันนี้ต่อจาก EP ที่แล้ว ก็ยังอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาบ้านจ่าโบ หลังจากที่กรุ๊ปทัวร์คนเยอะๆไปกันหมดแล้ว เราก็ยังนั่งไปเรื่อยๆ แล้วก็ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนี้ก็ยังจะมีชาให้เรา ชาต้มให้เราเอามานั่งจิบดูวิวไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆบ้านจ่าโบตรงทางขึ้นไป แล้วตรงข้ามร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านจ่าโบก็จะมีเต็นท์ให้เราเช่า เต็นท์ให้เราเช่าขึ้นไปนอน แล้วก็เป็นบ้านพัก บ้านพักนี่น่าจะคืนละ1,000 กว่าบาท ซึ่งเป็นห้องน้ำในตัวตอนเช้า ตื่นขึ้นมาก็รอชมทะเลหมอกได้เลย แต่เราไม่ได้เช่า เพราะว่ามันแพงเกิน เรากลับไปนอนที่ปางมะผ้า กลับไปนอนที่ปางมะผ้า แล้วตอนเช้าถึงค่อยขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมา 10 กว่ากิโล อันนี้ก็เป็นวิวรอบๆหมู่บ้านจ่าโบ เห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดจะไปชมวิว ก็ต้องเดินขึ้นไปสูงกว่านี้อีกในหมู่บ้าน แต่เราไม่ได้ไป เราก็อยู่รอบๆ หลังจากที่กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขากลับลงมา เราก็มาแวะถ้ำผีแมน ถ้ำผีแมนนี้เป็นถ้ำที่ในประวัติศาสตร์ที่คนเอาโลงศพ เอาต้นไม้ใหญ่ๆมาขุด แล้วทำเป็นโลงศพ แล้วก็เอาศพเนี่ยขึ้นไปไว้บนถ้ำ อันนี้เราถามเจ้าหน้าที่แล้วอยู่ในช่วงปรับปรุง เจ้าหน้าที่ก็ให้ขึ้นไปได้ ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย ทางเดินค่อนข้างจะสูง แล้วก็ชัน เล่นเอาเหนื่อยเลยกว่าจะถึงบนถ้ำ อันนี้เป็นบันไดทางเดินไปเรื่อยๆ ก็ยังดีมีราวจงราวจับ แล้วก็เป็นบันไดขึ้น ก็มีขี้ฝุ่นเยอะนิดนึง ไม่มีใครมาเที่ยวเลยถ้ำผีแมน น่าจะเป็นช่วงที่ปรับปรุง เขาก็เลยให้ขึ้นฟรี นี่ก็เป็นทางเดินขึ้นไปเรื่อยๆ เดินขึ้นไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พักเพราะเป็นทางค่อนข้างชันแล้วก็สูงพอสมควร อันนี้บรรยากาศก่อนขึ้นถ้ำผีแมน ถ้ำผีแมนเนี่ยจะอยู่ด้านบนสุด ซึ่งเราต้องปีนป่ายขึ้นไป น่าจะประมาณ 700-800 เมตรมั้ง เดินขึ้นอย่างเดียวก็จะถึง คนเข่าไม่ดีก็ไม่แนะนำ ไม่ไหวแน่ทั้งขึ้นทั้งลง ถ้ำก็จะเป็นซอกเป็นรูเล็กๆ อันนี้เรามาผ่านมาหลายรอบแล้วก็ไม่เคยขึ้นไปสักที มารอบนี้เลยต้องขึ้นให้ได้สักครั้งหนึ่ง ขึ้นไปดูโลงศพที่เขาเก็บเอาไว้เป็นพันๆปี อันนี้ก็เกือบจะถึงแล้วล่ะ ค่อนข้างสูง สูงมากๆ บรรยากาศมองจากข้างบนลงไปข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าพลาดก็ตกเลย ไม่มีที่เกาะ อันนี้ก็อยู่ที่หน้าปากถ้ำ ซึ่งก็จะเป็น เขาก็ทำเป็นบันไดพาดขึ้นไปเป็นชั้นๆให้ไป ขึ้นไป แล้วอันนี้เป็นทางเดินเข้าถ้ำแต่ละซอกแต่ละมุม ซึ่งแต่ละซอกแต่ละมุมเนี่ยทางเข้าค่อนข้างเล็ก บางที่นี่ต้องมุดเข้าไป ต้องมุดรูเข้าไป แล้วก็จะมีทางไม้ไผ่ให้เราปีนป่ายเข้าไป นี่พอมุดออกมาแล้วก็จะมาเจออีกปากถ้ำหนึ่ง เป็นสะพานข้าม ไปสู่อีกฟากหนึ่ง อีกฟากหนึ่งก็จะเป็นที่เก็บโลงศพ แต่ไม่มีศพนะ มีแต่โลงไม้ ที่เขาขุดเป็นรู แล้วเอาศพเข้าไปใส่ไว้ แล้วก็ชาวบ้านสมัยก่อนเขาก็จะเอาโลงศพเนี่ยขึ้นมาเก็บไว้บนถ้ำนี้ น่าจะเป็นความเชื่อของเขาว่าไว้บนที่สูงเนี่ยก็จะได้ขึ้นสวรรค์ เนี่ยอันนี้คือไม้ปลักหักพังที่เคยเก็บเป็นโลงศพไว้ แต่ค้างคาวไม่มีเลย ไม่รู้ออกไปหากินหรือเปล่า เงียบ ข้างบนนี้เงียบ เดินกว่าจะขึ้นมาถึงก็เล่นเอาเหงื่อแตกเลย อันนี้เป็นทางเดินรอบๆ ต้องปีนป่ายไปแต่ละถ้ำแต่ละซอก บนถ้ำผีแมน อีกฟากหนึ่งก็จะเป็นที่เก็บศพเหมือนกัน ต้องเดินย้อนกลับมา แล้วก็มุดเข้าไปอีกรูหนึ่ง กลางคืนนี้คงจะมืดมากน่ากลัว นี้เพิ่นเรามาเดินช่วงประมาณบ่าย 4 โมงเย็นได้ ก็ยังสว่าง มองเห็นรอบๆ เพราะว่าข้างบนนี้ไม่มีไฟเลยก็จะมีซอกเล็กซอกน้อย ให้เรามุดเข้าไปดู ถ้าแก่ๆแล้วอีกหน่อยคงไม่ไหวแล้ว เดินขึ้นก็สูงแถมจะต้องมามุดรูอีก อันนี้เป็นโลงศพ เนี่ยเป็นโลงศพแต่ละโลงที่เขาพาดไว้ แต่ศพน่าจะแห้งสลายไปหมดแล้ว เหลือแต่โลงไม้อันนี้ถ่ายจากโลงศพด้านบนลงไปข้างล่าง จากนั้นก็จะมีบันไดพาดขึ้นไปให้เรามุดเข้าไปสู่อีกหนึ่งถ้ำ ถ้ำนี้ก็ค่อนข้างจะกว้างหน่อย เดินเข้าไปค่อนข้างมืด วังเวงแต่ถ้ามืดกลางคืนแล้วเขาคงไม่เข้ามาเพราะไฟไม่มี นี้บรรยากาศรอบๆถ้ำอีกส่วนหนึ่งของถ้ำก็มีคนประเภทมือบอนมาเขียนมาอะไรไม่รู้เลอะเทอะไปหมดก็มีอย่าเลียนแบบอย่าเอาอย่างในสิ่งที่ไม่ดีนะจ๊ะพื้นดินก็พื้นถ้ำก็จะเป็นขี้ฝุ่นค่อนข้างเยอะ รู้เลยว่าไม่มีคนขึ้นมานานแล้ว มีแต่ขี้ฝุ่นใครที่มาปางมะผ้าก็แนะนำว่าอย่าลืมไม่ควรพลาด อย่างน้อยก็ควรถ้ายังมีความแข็งแรงอยู่ก็น่าจะแวะขึ้นมาชมสถานที่นี้ เป็นถ้ำอีกแห่งหนึ่งที่ดูแปลกตาดี ก็แนะนำให้มาเที่ยวไหนๆมาปางมะผ้าทั้งทีแล้วควรจะต้องแวะปีนขึ้นมาดู ไม่งั้นเสียเที่ยวเสียดาย อันนี้อีกส่วนหนึ่งอีกด้านหนึ่งของถ้ำ ก็จะมีที่เก็บโลงศพ อีกเหมือนกัน ก็จะมีป้ายบอกรายละเอียดไว้ว่าเป็น ศพเป็นประวัติความเป็นมานะต่างๆของถ้ำแห่งนี้ ก็ไปหาใน Google เอาเองแล้วกันจำไม่ได้แล้ว ว่าเขาเขียนว่ายังไงขี้เกียจอ่าน มันเย็นแล้วด้วยเดี๋ยวต้องรีบกลับ มีทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ยไป search ใน Google ก็น่าจะรู้ว่าถ้ำผีแมนเนี่ยไป search เอาว่าถ้ำผีแมนประวัติความเป็นมานะน่าจะมี บอกไว้หมดแหละ อันนี้ก็เป็นสภาพภายในถ้ำ ก็มีเชือกกั้น ห้าม มุดเข้าไป ด้านในก็จะเป็นที่วางโลงศพ หลายๆโลง รวมกันเสียดายน่าจะมีศพด้วย ไม่งั้นจะตื่นเต้นกว่านี้ เพลินศพมันไม่มีแล้ว หลังจากที่เราดูเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลงมา ด้านหน้าถ้ำผีแมนก็จะเป็นบรรยากาศลักษณะนี้มีป้ายบอก เป็นทางผ่านอยู่ระหว่าง ทางไปบ้านจ่าโบกับ ทางไปอำเภอปางมะผ้า จะอยู่กึ่งกลาง ผ่านมาก็จะเห็นทุกคนแหละ แวะเข้าไปได้ จากถ้ำผีแมน ไปอำเภอปายก็ประมาณ 3-4 โลก็จะถึง เราก็ยังนอนที่นี่ คืนวันที่ 13 นอนคืนเดียว อันนี้เป็นช่วงกลางคืนแล้วล่ะ เข้ามาอาบน้ำอาบท่าแล้วก็เดินออกไปเดินตลาดตอนกลางคืน อำเภอนี้ก็ช่วงกลางคืนก็ไม่ค่อยมีอะไรเงียบ ก็จะมีแม่ค้าขายกับข้าวขายผลไม้ และแต่สะดวกตรงที่ว่ามีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยอำเภอปางมะผ้ามีอยู่ที่เดียว หลังจากนอนแล้วเนี่ยเช้าวันที่ ตื่นเช้าขึ้นมาเราก็ ขี่มอเตอร์ไซค์10 กิโลจากอำเภอปางมะผ้าขึ้นกลับไปที่บ้านจ่าโบอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะไปดูทะเลหมอก อันนี้ภาพบรรยากาศตอนประมาณ 6:30 7 โมง หมอกค่อนข้างจะไม่เยอะ ผิดกับปีก่อน 5-6 ปีก่อนที่เคยมานะหมอกทะเลหมอกนี่เต็มไปหมดเลย แต่ปีนี้ทะเลหมอกน้อยมีอยู่นิดเดียวนะที่เห็นไกลๆนั่นนะ มีอยู่นิดเดียวในช่วงเช้าประมาณ 6 โมง 7 โมง อากาศค่อนข้างจะหนาวมากอยู่ที่ประมาณ 14-15 องศา ควันออกปากเลยล่ะ อันนี้ทะเลหมอกเราเห็นไกลๆก็คาดหวังว่ามันน่าจะมาใกล้ๆเพิ่มมาอีกเพิ่มอีกปรากฏว่ามีอยู่แค่นั้นนะแล้วก็ค่อยๆจางหายไป ร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านจ่าโบ่นี่เขาเริ่มเปิดขายตั้งแต่7 โมงเช้า อากาศเย็นสบายหนาว อันนี้บรรยากาศให้ดูบรรยากาศตอนเช้าๆพระอาทิตย์กำลังขึ้น คนที่พักที่นี่เขาก็เตรียม ออกเปิดหน้าต่างเปิดประตูออกมาดูวิวส่วนคนที่พักที่อื่นเขาก็มากันแต่เช้า มาจอดรถ ทุกคนก็จ้องที่จะดูทะเลหมอก แต่ผิดหวังเล็กน้อยมีไม่มากแต่ก็ยังพอเห็นอยู่ นี่เห็นไกลๆนะ เห็นไกลๆมันเป็นทะเลหมอก คิดว่าความชื้นคงไม่เยอะทะเลหมอกก็เลยมีน้อย แม่ค้าบอกว่าจะมีทุกเช้าแหละทะเลหมอกแล้วแต่เราโชคดีวันไหนที่มาแล้วจะเห็น ทะเลหมอกเยอะทะเลหมอกน้อยก็แล้วแต่วันไป อากาศจะเย็นทั้งปี ที่บ้านจ่าโบ่นี้ ดูแล้วสงบ มีหมาน้อยด้วย น่ารักเหมือนตุ๊กตาเลยเข้ามาเล่น เป็นหมาของชาวบ้านเขา แต่บ้านจ่าโบ่นี่ต่างจาก5 ปีที่แล้วตอนนี้ค่อนข้างจะเจริญ มีร้านขายก๋วยเตี๋ยว หลายร้านเหมือนกันร้านกาแฟก็มี แล้วก็โฮมสเตย์นี่เยอะมาก ใครอยากได้บรรยากาศ เช้าๆที่บ้านจ่าโบ่ก็ มาพักที่บ้านจ่าโบ่ได้เลย จะมีโฮมสเตย์เป็นบ้านพักคืนละ1,000 กว่าบาทแล้วก็เป็นเต็นท์เต็นท์นี่เท่าไหร่ไม่รู้ไม่แน่ใจ แล้วก็เป็น โฮมสเตย์ของชาวบ้าน คิดหัวละ500รวมอาหาร เย็นด้วย เนี่ยติดต่อสอบถามได้เลย ละแวกด้านข้างเนี่ยเป็นโฮมสเตย์ทั้งนั้นเลยเช้ามาก็เปิดชมวิว อันนี้ก็บรรยากาศรอบๆอันนี้คือเป็น จุด point ที่คนจะนิยมมา ถ่ายรูปกัน เป็นระเบียงยื่นออกไป ถ่ายรูปด้านพื้นหลังก็จะเป็นทะเลหมอก สวยงามครั้งหนึ่งในชีวิตควรมา ครั้งหนึ่งในชีวิตก่อนที่จะเดินทางไม่ไหว แนะนำให้ มา เที่ยวที่นี่สักครั้งหนึ่ง ไม่งั้นจะเสียดาย แวะไปแม่ฮ่องสอนไปปายก็ควรจะแวะมาบ้านจ่าโบ่ด้วย อยู่อำเภอปางมะผ้าย้ำอีกครั้งหนึ่ง อีกฟากหนึ่งก็จะเป็นประเทศพม่าแล้วถ้าเดิน ทางผ่านป้อมฐานไปตรงขึ้นไปเหนือไปอีกเนี่ย ก็จะเป็น ประเทศพม่า หลังจากที่เรา ชมทะเลหมอกเรียบร้อยกินข้าวเช้าเรียบร้อยแล้ว ก็เตรียม ออกเดินทาง จากปางมะผ้าไปแม่ฮ่องสอน ระหว่างทางจากปางมะผ้าไปแม่ฮ่องสอนเนี่ย ก็จะมีจุดแวะพักรถ อันนี้เป็น จุดแวะพักรถ จุดชมวิว อะไรอ่ะ บ้านจุดชมวิว บ้านเข้าลงเข้าหลามอะไรสักอย่างอ่ะ เดี๋ยวจะมีถ่ายไว้ อันนี้ก็จะเป็นร้าน ค้าของพวกม้ง เป็นทางผ่านที่จะไปทางแม่ฮ่องสอน มีขายหลายอย่าง เยอะมาก เป็นพืชบนเขา โดยเฉพาะ เขาเรียกอะไรบัวหิมะ เสียดายอยากซื้อมีอร่อยมาก แม่ค้าปอกโดยที่ไม่ต้องโดนมือเลย ซื้อมากินถุงละ20 บาท ปอกให้เสร็จเรียบร้อย เย็นอร่อย เย็นอร่อย ตรงข้ามร้านค้าก็จะเป็นจุดชมวิว อ๋อ เขาเรียกว่าจุดชมวิวบ้าน ลุกข้าวหลามหรือไงเนี่ย เดี๋ยวดูป้ายแล้วกัน ก็จะคล้ายๆ จุดชมวิวดอย จุดชมวิวกิ่วลมก็คล้ายๆกัน แต่กิ่วลมเนี่ย อ๋อ บ้านลุกข้าวหลาม จุดชมวิวบ้านลุกข้าวหลาม แต่จุดชมวิวกิ่วลมนี่จะเป็นธรรมชาติมากกว่า ปวดฉี่ปวดเยี่ยวก็ลงไปเยี่ยวได้เลย อยู่ด้านข้างนี้เอง มีห้องน้ำให้เสร็จ จุดชมวิวบ้านลุกข้าวหลาม เป็นจุดชมวิวที่ อยู่ระหว่างอำเภอปางมะผ้า ก่อนที่ จะเดินทางไปแม่ฮ่องสอน แล้วพบกันใหม่